สวัสดีครับผมเอกพลเมืองไทยนะฮะเพราะวันนี้เลิกงามยามดีวันที่ สิบสาม มีนา สองห้าหกสี่ เวลาประมาณเกือบจะหกนาฬิกาแล้ว วันนี้เราจะไปอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรบ้านเกิดของผมกับเพื่อนร่วมทางอีกสองคนก็มีคุณไพศาลฉายาพิสารไพศาลอะไรแล้ววะ
สารลิ้นแข็งพี่
<laughs> แล้วก็เต้ยเต้ยเต้ยนะฮะนี่พวกเพื่อนฝูงของเราที่จะร่วมทริปกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนรออีกคันหนึ่งที่บางปะอินวังน้อยสิ่งที่เราจะไปอำเภอตะพานหินเนี่ยอยากจะไปแนะนำสถานที่สำคัญสำคัญเพื่อให้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยถ้าเกิดแหล่งท่องเที่ยวดีอำเภอมีที่ท่องเที่ยวดี ผมว่าเศรษฐกิจมันก็ดีขึ้นการเดินทางนี้เราขับมอเตอร์ไซค์กันไปทั้งหมดสี่คันมีฮาร์เลย์เดวิสันอ่ะพี่สารแนะนำหน่อยรถ
อ่าเน่รถผมเบเนลี่ครับ เบเนลี่ นั่นแหละยืมเข้ามาขี่
<laughs> ส่วนคุณเต้ยคุณเต้ย
ฮาร์เลย์เดวิสันฮะแอนเฮส
อ่า นี่รวมตัวกันครั้งแรกปกติจะไม่ค่อยได้ออกทริปเท่าไหร่ไหวไหม
คิดว่าจะไหว <laughs> คิดนานเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวเริ่มเดินทางเลยแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ก็ตอนนี้รถมีปัญหานิดหน่อย ก็จะต้องแกะออกแต่ไม่มีไม่มีอะไรที่น่าหนักใจ
น็อตมันหลวมฮะเขาติดน็อตคนยึดเขาติดมาหลวมมาก เออมัน
แต่ตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่องเลยนะ
ไม่เกี่ยวเครื่องไม่เป็นไรเลยฮะ
เรื่องอะไรบางปะอินหรือเปล่านะบางปะอินเดี๋ยวอีกอีกประมาณไม่กี่โลก็อยุธยาแล้วเราใช้เวลาออกจากโน่นประมาณหกโมงเศษๆมาถึงนี่ประมาณประมาณไม่ยังไม่เจ็ดโมงเลยยังไม่เจ็ดนาฬิกาผมว่าใช้เวลาเร็วเหมือนกันเดี๋ยวรอเพื่อนอีกคันหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับไปรอที่นี่เหรอ
ใช่ครับ แล้วก็มาเลยไปนี่
อ๋อเหรอสวัสดีครับพี่
นี่ครับ มาจากลาดพร้าวครับ พอดีอ๋องเปลี่ยนจุดหรือเปล่า <laughs> ก็เลยต้องรีบมา
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเลยอยุธยาไปนิดนึง เป็นร้านข้าวแกงกับก๋วยเตี๋ยวเรือ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เอก
ไอ้เลยเลยเลยบางปะอินมาแล้วเลยอยุธยามาแล้วตอนนี้กำลังจะเริ่มต้นกำลังจะเตรียมตัวเดินทางกันเที่ยวนี้มาสี่คัน เดี๋ยวทริปหน้าพยายามจะ เอามาเยอะๆกว่านี้เพื่อให้สนุกสนาน ตอนนี้เรามาอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรแล้วถึงบ้านเกิดแล้ว ตอนนี้เรามาถึงตะพานหินแล้วนะฮะอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรแล้วพอมาถึงเราก็มาเริ่มมารับประทานอาหารกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอันนี้ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นนี่เอ่อเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนเลยเรียนมัธยมเราขายมากี่ปีแล้วเอาแนะนำตัวก่อน
อ่าครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวกระดกนะครับ
อยู่ที่ตะพานอ่าตะพานใหญ่เรียกตรงนี้เรียกตะพานใหญ่
ใช่ครับ อยู่เส้น เส้นทางผ่านเมืองเลยครับ
คนน่าจะรู้แล้วแหละเพราะว่าขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ขายมาก็น่าจะ
เอารุ่นพ่อเลยตั้งแต่รุ่นพ่อเลย
ถ้าตั้งแต่รุ่นพ่อก็ตั้งแต่ผมเกิดแล้วครับ จะหกสิบปีแล้วครับ
จะหกสิบปีแล้วอ่า พ่อชื่ออะไรแล้วลูกชิ้นอะไรแล้ววะตอนก่อน
ชิ้นแจ็คโค
ลูกชิ้นเจ๊โคลูกชิ้นย่างนะสมัยก่อนเออเออสมัยก่อน
ใช่แจ็คโคตะบันหินเนี่ยครับอ่า
สมัยก่อนลูกชิ้นย่างเจ๊โค อร่อยอร่อย แล้วเป็นไงขายดีไหม
ก็ตามเศรษฐกิจยุคนี้ก็ แย่ๆหน่อย
พออยู่ได้
แค่พออยู่ได้
นะฮะจริงๆแล้วตะพานหินน่ะมันเป็นเมืองเล็กๆเองเป็นเมืองเล็กๆแต่อาหารอร่อยเยอะอาหารอร่อยอาหารมีหลายอย่างที่อร่อย เอ่อวันนี้เย็นตาโฟก็ปิด โกยีก็ปิด มันมันมันมาเราโชคดีเกินไปไงโชคดีเกินไปมาแล้วมาแล้วไม่ได้ชิมแต่ว่าเดี๋ยวดูพวกนี้อีกทีว่าเขาปิดหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชิม ลูกชิ้น ทำเอง เจ๊โคเนี่ย พริกเขาเนี่ยเขาจะบดพริกไปอย่างเดียวนะฮะเขาไม่ใส่น้ำส้มอะไรเลยนะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยาก รสชาติเปรี้ยวเราก็ใส่น้ำส้ม น้ำส้มสายชูกัน เขาแยกกันไว้เขาแยกกันไว้ถ้าคุณไม่กินเปรี้ยวคุณก็ใส่พริกอย่างเดียวอันนี้เลยคือทีเด็ดผมชอบมากอันนี้ผมชอบมากสารว่าไง
อร่อยครับ
อาหารอร่อยไหม
อร่อย
อืมได้โอเคนะอืมอืม
อร่อยเลยพี่
จริงๆแล้ว ถ้าเขาทำแบรนด์นะ ทำแบรนด์แล้วก็ไปขายแบบกรุงเทพแบบแบบโฮเด้งอะไรเนี่ย อันนี้โอเคนะ อันนี้คือโรงเรียนเทศบาลตะพานหินตั้งแต่ผมเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป เจ็ด นะฮะแต่ว่า พอมานี่ประมาณ กี่กี่ปีละห้าสิบหกสิบปีเนี่ย มันเปลี่ยนไปหมดแล้วฮะ แต่ก่อนมันจะเป็นอาคารไม้ นี่อาจารย์ใหญ่ผู้อำนวยการ
ค่ะ อ๋อค่ะ
รุ่นที่เท่าไหร่ฮะถ้าเกิดนับตั้งแต่ผมศูนย์สี่
โอ้ยี่ เอ่อผอมาคนที่ยี่สิบหกแล้วอะค่ะที่เป็นผู้อำนวยการที่นี่อะค่ะ
ผมศูนย์สี่ เลยฮะ อืม เป็นไงฮะเด็กนักเรียนที่นี่
ก็น่ารักค่ะเด็กนักเรียนของเราก็สงสารนะคะบางคนก็มาจากครอบครัวที่
น่ารักนะฮะ แต่จริงๆแล้ว นะนะเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ที่ไม่พร้อมอะนะคะเนาะเด็กเทศบาลอ่ะ
ผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่และเป็นนักกีฬาของโรงเรียนด้วย
นักกีฬา
อ๋อ
นักฟุตบอลนักฟุตบอล
อะไรครับอาจารย์ นักฟุตบอล
ตั้งแต่อาจารย์ประเสริฐอ่ะแต่จริงๆแล้วผมเสียดายนะอาคารไม้นะ
อ่า
อาคารไม้ที่ผม
แต่ก่อนเป็นอาคารไม้เป็นสำนักงานเทศบาลด้วยเป็นค่ะ
อาคารไม้ ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ตอนที่หนูมานี่เขาก็รื้อหมดแล้วก็มีตึกตอนนี้จะมีอาคารเศรษฐทัศน์นะคะที่เป็นโบราณหน่อยอะค่ะที่ยังอยู่อะค่ะพอดีที่คุณครูเก๋สอนอยู่นะคะคุณจะเดินดูหน่อยไหม
ใช่ใช่ใช่นั่นไง ที่ยังอยู่เหรอฮะ แต่ก่อนมันจะเป็นไม้หมดเลยอ่ะ
ค่ะค่ะหนูเห็นใน
หกสิบไปครับ
เอ่อตะพานหินเมืองน่าอยู่อยู่อะว่าเป็นอาคารไม้ตอนที่มานี่มันเป็นตึกหมดแล้วอะค่ะ
ใช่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  เทศบาลก็สวย
ค่ะ
เทศบาลสวยมาก
สำนักงานตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ตรงเปลี่ยนแต่ก่อนสำนักงานเขาอยู่นี่ด้วย
อันนี้อันนี้มาทีหลังผม
อืม
อ๋ออาคารนะคะอาคาร
อันนี้มาทีหลังผมมาทีหลังผมครับครับ อันนี้มาทีหลัง
จะมีอย่างนี้แหละค่ะที่ที่หนูมาที่ทำเห็นอ่ะนะ
ครับ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็น ห้องพักครูบ้านพักครูเป็นอาคารไม้บ้านพักครูสองชั้น
อ๋อค่ะค่ะเห็นเห็นอยู่ค่ะใช่
นะฮะ
คุณคุณครูเขาบอกว่าสอนหนังสือนี่แล้วก็พักที่นี่เลยค่ะ
ทีนี้ ใช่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 แล้วก็ตรงนั้นเป็นสนามหญ้าไงฮะ
ค่ะ อืม
ร่มรื่นร่มรื่นเทศบาลน่ะใครๆก็อยากเรียน ตอนนี้เรามาถึงร้านโกยีแล้วทีนี้โกยีอ่ะมีมีสองสาขา สาขาหนึ่งกับสาขาสอง
ครับ
อันนี้ก็คั่วเอง คั่วเองอะไรเองหมดกาแฟ ตั้งแต่ยังไม่มีพวกอ่าอ่าสตาร์บัคไม่มีอะไรพวกนี้เข้ามาจริงๆโอเลี้ยงที่เนี่ยมันจะใหญ่มากถุงใหญ่ใช่ไหมฮะเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อนหรือเปล่า
อะไรนะคะ
โอเลี้ยงถุงใหญ่ใช่ไหมฮะ
ค่ะถุงยักษ์ก็มี
ถุงยักษ์ถุงยักษ์เอาถุงยักษ์อ่ะ ที่ไหนไม่มีมีที่นี่ที่เดียวเขาเรียกโอเลี้ยงถุงยักษ์แล้วทุกเช้าเนี่ยต้องกินกาแฟกินโอเลี้ยงอ่ะ
ครับ
มันแปลก มันเหมือนมันเหมือนเสพมันต้องเสพอ่ะเลยแล้วไม่นอนเลยตาสว่างเพราะกาแฟเขาเขา เขาคั่วเอง คั่วเอง เนี่ยกาแฟ มีแบรนด์ด้วยนะเขาได้มีแบรนด์โกยีนี่ของเขาได้เปิดพิสดารนะ ร้านโอเลี้ยงที่ได้เปิดพิสดารมันก็แปลกนะ นะ
นี่ก็เหมือนเป็นร้านสาขาหนึ่งก็เป็นสาขาแรกที่
สาขาแรกจะอยู่บ้านบ้านเดิมเลยบ้านเดิม เอ่อตระกูลของโกยีก็จะมีโกตาโกยีจะขายโอเลี้ยงอย่างเดียว นี่นี่โอเลี้ยงยักษ์มีที่นี่ที่เดียว กินทั้งหมู่บ้านน่ะ ลองดูเปรียบเทียบกับพิสารเนี่ยเห็นไหม นี่คือโอเลี้ยงยักษ์มันมีเสน่ห์ตรงนี้แหละตะพานหินเนี่ย ทุกๆร้านที่ขายโอเลี้ยงต้องต้องต้องประมาณนี้ถุงประมาณนี้เลย
พี่ๆขี่อะไรกันมาบ้างครับวันนี้
พิสาร
เบนเนอรี่ห้าร้อยครับผม
อ่าพิสารเป็นไงบ้างคุณพ่อใหญ่เป็นไงบ้าง
รถเสียหลักพี่
รถมีปัญหาใช่ไหม
ใช่
เอาเราเอาอะไรไปทิ่มมันหรือเปล่า ไม่ได้เอาอะไรไปทิ่มใช่ไหม
ขับ มันขับเร็วไปพี่
เหรอ
ตั้งตาบิดอย่างเดียว
ขับเร็วไป
<laughs> ก็ตามพี่ไง
บิดบิดบิดซะจนแบบ
เหรอ
เครื่องสะอึกเลย
อัดมาตามตามพี่มาตั้งโอ้ร้อยห้าร้อยห้าสะดุด
อืมอืมอืม
สะดุด
แต่ว่าช่วงช่วงที่ออกจากอ่าออกเริ่มต้นเลยล้อหมุนเลยนี่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ
ไม่มีไม่มีพี่
ราบรื่นดี
มันจะมีปัญหาตอนจะเข้าจะเข้าพิจิตรป่ะใช่ป่ะ
นะ อืม
จะเข้าพิจิตรพอดี
ผมขี่
ใช่เหรอ
Panhead พันหก ฮาร์เลย์เดวิสัน
เป็นไงครับเดินทาง
โหมัน สนุก ร้อนดิ
อืม
มันขี่มันด้วยพี่
จริงๆอย่างที่เต้ยบอกอะว่าผมขับรถแล้วโอเคดีเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนขับรถอะชอบไปเป็นกลุ่ม
นะ
การการขับรถแล้วไปเป็นกลุ่มมันสนุกอะมันดูแล้วสวยงามนะไม่ใช่ว่าขับรถต่างคนต่างไปมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
ไม่งั้นมันจะเป็นกลุ่มได้ไงถูกป่ะได้ว่าไหมการขับรถมันต้องเป็นกลุ่มให้เกาะขบวนกันไปอ่ะถ้ามีอะไรมันช่วยเหลือกันได้ไงสอนเลยสอนเลยนะฮะสอนเลยผมผมก็คิดว่าผมอาวุโสนะเวลาขับรถอะพยายามไปเป็นกลุ่มไอ้รถอะทุกคนมันแรงอยู่แล้วไม่ต้องไปขับเร็วหรอก
ใช่ใช่
อย่า
ค่อยๆชะลอกันไปมีอะไรได้ช่วยเหลือกันทันใช่ใช่ใช่มีทั้งปิดทั้งทั้งเปิดอ่าหัวท้ายเงี้ยผมว่าโอเควิทย์อ่ะ
อย่าทิ้งกันอย่าทิ้งกันเนี่ยพี่
อ๋อผมขับ Leoncino ครับห้าร้อย Benelli ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ขาชาพี่
ขาชา
ดัน <laughs> ดันมาเป็นกิโล
<laughs> กิโลได้ดันกิโลได้
โอ้ก็ตกห้าเกือบสี่ห้าโลนะพี่เนาะ
มองกล้องหน่อยดิมองกล้องหน่อย
แต่ว่า สนุกขี่ว่าสนุกคือขับปิดท้ายมาสนุกว่าพี่ก็นำสนุกไงคือ
โดยโดยรวม เออเออเออ
มีช่วงเบาสักร้อยร้อยยี่บ้างร้อยสี่บ้างมันไม่เร็วเกินไป
อืม
เบนนารี่นี่ของประเทศอะไร
เป็นอิตาลีครับ ตอนนี้มันร้อยสิบปีละ แต่จีนนะเทคโอเวอร์ไป
อ๋อ มันมันมันผลิตผลิตที่
ผลิตที่จีนเลยครับ
อ๋อผลิตที่จีนแต่แบรนด์ของอิตาลี
ใช่ครับ แล้วก็วอลโว่จิลี่ไป take อีกครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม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 
วอลโว่ดีไซน์
แล้วของพี่เอกครับพี่เอกขี่
ผมขี่
ฮาร์เลย์มาต่างจังหวัด
เอ่อ Street Glide จำปีไม่ได้ว่ะเอ่อได้มาประมาณสี่ห้าปีแล้วโอ้แม่งมันแม่งมันเพราะนานๆได้ขับนานๆได้ขับแล้วผมชอบมุดนะผมชอบมุดให้เสียงมันดังๆแล้วมันมันแหวกไงแม่งมันดี <laughs> ประมาณนั้นน่ะผมก็มีความประมาทนะประมาทในตัวเหมือนกันแต่ว่าเราเราเราก็ยังมีสติเราอยู่เราอยู่กับมันเลยอ่ะเวลาเราขับแล้วต้องอยู่กับต้องอยู่กับรถเลยใจลอยไม่ได้เลย คันนี้ขับมันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องกลับไปนี่ต้องไปเซ็ตพวกกล่องพวกอะไรใหม่เพราะมันไม่นุ่มไงเวลาเข้าเกียร์เพราะผมไม่ได้ทำอะไรเลยไง เออเวลาเข้าเกียร์มันดังแคลกแคลกเราแวะอ่าแหล่งที่โกยีกาแฟโกยีสาขาสองนี้เป็นที่สามที่หนึ่งเราไปก๋วยเตี๋ยวนะอ่าในดกแล้วกันเป็นก๋วยเตี๋ยวในดกแล้วก็ไปโรงเรียนไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนเทศบาลตะพานหิน แล้วทีนี้มาลองพาเพื่อนๆมาชิม รสชาติของกาแฟที่เขาคั่วเองบดคั่วเองจริงๆวันนี้เป้าหมายของเราจะไปโกยีหนึ่งไงแล้วเสร็จแล้วโกยีโกยีหนึ่งปิดแล้วก็ เดี๋ยวพวกนี้เราเข้ามันไก่กับข้าวหมูแดงนะฮะแล้วเย็นตาโฟที่เราจะชิมปิดอีกเราโคตรโชคดีเลยวันนี้เรามาแบบ
เขาปิดหนีเราหรือเปล่าพี่
เออสงสัย
<laughs> เดี๋ยวน่าจะมา
<laughs> เออ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วเสร็จแล้วก็ พรุ่งนี้ เรากินข้าวหมูแดง อาหารเช้าเสร็จ เราก็จะไปวัดโพประทับเอ่อวัดโพทับช้าง แล้วก็ วัดพุทธเกตมงคล นะฮะก็ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้เอง อี พี นี้ขอขอขอแค่นี้ก่อนแล้ว อี พี หน้าเดี๋ยวเราค่อยดูว่าเราจะไปไหนให้เราคิดก่อนแล้วก็คอยติดตามแล้วกันเอกพลเมืองไทย Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยถ้าเราได้ยอดวิวเยอะๆบางส่วนเนี่ยโดยโดยความสัตย์จริงเลยนะ ผมจะเอาเงินทุกส่วนใหญ่เนี่ยทำบุญจริงๆอยากช่วยเหลือสังคมจริงๆนะฝากด้วยครับเอกพลเมืองไทย ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ